ช่วงวัยหนุ่มหลวงปู่ชอบ ท่านก็เหมือนบ่าวอีสานทั่วๆไป สนใจเรื่องแต่งองค์ทรงเครื่อง เล่นดนตรี ดีดพิณ เป่าแคน ฝีมือก็พอเล่นให้สาวฟังได้ แต่ไม่ถึงขั้นเป็นหมอลำหมอร้อง เรื่องที่ท่านชอบอีกอย่างคือ สักลาย ท่านสักขาลายเต็มขาซ้าย ตั้งแต่ต้นขาถึงหัวเข่า สักขาขวาได้นิดเดียว เพราะทนเจ็บบ่ไหว ค่ายกครูข้างละ ห้าสิบ สตางค์ ราคาเท่าควายน้อยหนึ่งตัวในสมัยนั้น ท่านหัวเราะบอกว่า เข็ดจนตายบ่สักอีกแล้วชาตินี้ สมัยนั้นลายตัวมอม ถือเป็นลายยอดเสน่ห์ของหนุ่มอีสาน หน้าเหมือนราชสีห์ตัวเหมือนกวาง ใครมีขาลายตัวมอมหลายๆ สาวสมัยนั้นก็พากันเหลียวหลาย ส่วนลายนกเต็นน้อย สักตรงหางตา เป็นลายนกเจ้าชู้ ใครมีลายนี้เสน่ห์แรงคักแท้ ท่านยังสักเลขห้าไทยที่ไหล่ขวา หมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และสักยันต์ยอดธรรมที่แขนขวา ค่ายกครูหนึ่งบาท เพราะต้องลงคาถาอาคม
แต่พอบวชแล้วท่านพิจารณาว่า ยันทั้งหลายป้องกันภัยได้ แต่พาใจพ้นทุกข์บ่ได้ อีกอย่างที่ท่านชอบคือมวยคาดเชือก ฝึกหนักหลาย อยากขึ้นชกในงานบุญ แต่คู่ต่อสู้ไม่มาเลยอดขึ้นเวที เพื่อนล้อว่าเป็นนักมวยขี้ควายแห้ง ท่านก็หัวเราะชอบใจ เรื่องชุมสาวสมัยนั้นก็ม่วนหลาย บ่าวสาวจะมาพบกันตอนลงควงเข็นฝ้าย หนุ่มก็ไปช่วยสาวเข็นฝ้าย พูดคุยกันอยู่ในสายตาพ่อแม่ พอถูกใจกันจังค่อยไปมาหาสู่ แต่ก็มีแบบแอบๆ อย่างจกสาว แอบเจาะฝาบ้านไปจับมือสาว ถ้าถูกจับได้ก็โดนปรับไหมหรือให้แต่งงานกันไปเลย แต่ท่านบอกว่า เฮาบ่เคยถูกตีดอก มีแต่ขายขี้หน้า เพราะไปจกสาวแล้ว เผลอหลับอยู่ข้างเล้า ถูกพ่อสาวปลุกถาม บ้านเจ้าอยู่ไส มานอนนี่หยัง หลวงปู่ชอบท่านไม่เคยมีครอบครัว แต่ตอนเป็นหนุ่มเคยหมายปองสาวคนหนึ่ง คือสาวพา พ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เห็นดีเห็นงาม แต่วันหนึ่งท่านเผลอไปถูกเนื้อต้องตัวสาวพา เพื่อนของนางเห็นเข้า สาวพาเลยแก้เขินด้วยการด่าท่านด้วยคำแรงๆ ทำให้ท่านเสียใจมาก และหลังจากนั้นท่านก็ตัดใจไม่คิดแต่งงานอีกเลย เรื่องทั้งหมดท่านเล่าให้พระเณรฟังอย่างขำขัน แต่เป็นร่องรอยวัยหนุ่มที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ ก่อนที่ท่านจะละโลกีเข้าสู่เส้นทางธรรมอย่างเด็ดขาด